ก็สบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับซองกองบ่าวบ้านนาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงงานหาหอยเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งอ่ะ
Okay.
วิธีหรือว่าไปหาหอยแบบแม่น้ำเนาะเป็นยังไงเฮาไปเบิ่งไปลุ้นนำกันไป โอเคเนาะซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะอันเฮาสิไปเก็บนี่นะ ตัวหอยบักใหญ่ๆเนาะเห็นบ่นี่ นี่โควิดมาเก็บหอย
ตัดหมวกแกะวันเทศ
ซอกเก็บหอยเนาะ
เมียดมาเออ
มาเนาะเนี่ยมาเก็บหอยเนาะ
เบิ่งแล้วท่านผู้ชม
เอานี่นี่โควิดมาเก็บหอยเนาะนี่เรากำลังซอกหอยเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ของใหญ่เห็นบ่นี่นี่
โอ้มีหลายเนาะ
มาเด้อมาเด้อ เห็นบ่หอยยักษ์สปปลาว แม่น้ำโขง
ทีมงานเรามีสี่คนเนาะ พอนะ
สิไปลุ้นเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง
ติด
เนี่ยกำลังหาเก็บอยู่เนาะ
เล็กก็คลิปแล้วครับอม
สี่คนเนาะนี่ นี่ เอา เฮาได้ส่ำนี้ เดี๋ยวยังจะไปต่อว่ามันสิได้หลายหรือบ่
มือมือกองนี่อีกคนนึงเด้อ
มาเก็บหอยเด้อนี่ควิดมาเก็บหอย แบบธรรมชาติ
อ๋อ
โอ้เห็นบ่ท่านผู้ชม โตบักใหญ่ๆเห็นบ่ เห็นบ่ จังหวะนี้ต้องมาแล้วป่ะ เห็นบ่ โอ้เห็นบ่นี่นี่นี่โอ้ตัวบักใหญ่ๆเลยเห็นบ่นี่ นี่โอ้ใหญ่สุดเลยนี่นี่
ต้องนะ
มาเด้อเก็บหอยอยู่ แม่น้ำนี่แหละ
รู้จะมือรู้อยู่
แม่น้ำโขง
เอ แบบนี้แหละนี่แกะไปอ่ะ
นี่โควิดมาเก็บหอยเด้อ ใครบ่อยากติดโควิดมาเก็บหอยนำก็ได้
แม่นมาแล้วเด้อ บ่แม่นแล้วเด้อ
ตัวบักใหญ่ๆเนาะ
อปออปออะไรนะที่
นี่เราไปคุณคุณเลยตัวไงเดี๋ยวไปเก็บคุณ
Let's go.
วันนี้เป็นส้มปึกมาเก็บหอย อ่า หอยท่าหอยหู น่าจะเบียร์หรือว่าฟิลเตอร์
ถ้าแต่ยังไง เราสัมภาษณ์รู้มั้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หน่อยหน่อย
สุดแล้วแบบฟ้องมัน
ยับ ตั้งนี้ มันบ่ เออได้เป็นโอ้ย
โอ้รวยจะรวย